เพื่อนดูเราเรามาไม่ทันค่ะสลบหมดแล้ว อุ้ยนกตัวนี้นี่ จะกินปลาให้ได้เลย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยปากแดงๆไปแล้ว อุ้ยเรามาไม่ทันบางบางจุดมันมันไอ้นี้หมดแล้วมันโรยหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสีนี้สวยมากเลยค่ะเรามาไม่ทันเนี่ยดอกสีนี้ร่วงหมดแล้วโรยหมดแล้ว นี่จ้าโอ้สวยจังเลย ดูช่อสิคะ rhododendron สวยจังเลย เดี๋ยวไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ไม่รู้จักชื่อนะ แต่ว่าสวยมากเลยอ่ะ เพื่อนดู สีค่ะดูดูดู อุ้ยสีนี้ล่ะคะเนี่ยอุ้ยแจ่มมากเลยสีนี้อ่ะ เพื่อนดูสีนี้สิโอ้ยสวยจังเลย นี่จ้า เขาก็ใจปลูกนะสีคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกัน สวยจังเลย นกเยอะมากเลยเพราะว่าตรงนี้มันมีปลาค่ะปลาก็ชุ่มชุ่ม ดูสิสวยมากเลยต้นนี้ กอนี้ โอ้โอ้โอ้อันนี้หมามุ้ยนะคะ <laughs> สวยจังเลย โอ้ยสีนี้สวยจังเลย ดูใกล้ๆสิ โหเพื่อนคะงามงามมากเลยจ้ะงามแบบ เกินคำบรรยายมากเลย ไม่จะใช้คำไหนดี ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย นี่ขนาดจะโรยแล้วนะคะเนี่ย อุ้ย เพื่อนๆดู ตรงนู้นมันสีม่วงอ่อนนู้นไกลๆนะคะ ตรงนี้ก็โรยแล้วค่ะม่วงอ่อน โอ้ย สีบานเย็นไหมคะเนี่ย ขนาดจะโรยแล้วนะคะเนี่ย สดชื่นจริงๆ ดอกไม้ มาสี สีส้ม สีแสด สีแสดใช่ไหมคะ สวยมากเลย เขาโรยหมดแล้วเห็นไหมคะ สีหูแบบ คือเป็น เป็นดงแบบสวยงามมากเลยค่ะ นี่ขนาดเขาโรยแล้วนะ สวยมากๆเลยจ้า ตรงนี้เป็นจุดกินปลาของนกเลยค่ะ แล้วก็เป็ดด้วย นกตัวนี้อร่อยใหญ่เลย นางเก็บปลากินตรงเนี้ย อิ่มอร่อยเลยจ้า ดอก rhododendron นี่ทั่วเมืองเลยค่ะ อันนี้สวนสาธารณะเราเอามาให้ชมนะคะ อู้ตรงนี้พุ่มใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ไปดูใกล้ๆเลย วันนี้แดดไม่เห็นเลยค่ะ อยู่ใกล้กับต้นโอ๊กเลยค่ะ ต้นโอ๊กใหญ่มากเลย สวยจังเลย <laughs>